สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับ วันนี้พบกันวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับผม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้มารีวิวตัว Yamaha นะครับผม เอ็ม จี สิบสองทับสี่ นะครับ เป็นของแท้นะครับผม ตัวนี้ใช้งานได้ สี่ โมโนนะครับ สี่ โมโน สี่สเตอร์นะครับผม มี หก ช่องไมค์นะครับ หก ช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม ใช้งานได้สอง สอง ออกนะครับ ใช้งานได้ สอง ออกนะครับผม รุ่นนี้เป็นของแท้นะเป็นของแท้นะสภาพสวยนะครับ volume สไลด์ดีนะครับผมใช้งานได้อีกนานนะครับ มีปีกนะผมมีปีกเข้า rack ได้นะครับ ถ้าเรามี rack ก็ ถอดปีกออกมานะครับผมถอดปีกออกมาแล้วก็ แปะข้างนะครับผมแปะข้างก็จะ สามารถเข้า rack ได้นะครับผมแปะข้างซ้ายขวานะครับ ตัวนี้มีอยู่หกช่องไมค์นะครับผมหกช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านบนนะครับผม มีอยู่หกช่องไมค์นะครับ สอง สี่ หกนะครับหกช่องไมค์ มี สี่สเตอร์นะครับผมสี่สเตอร์สี่โมโนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมราคาตัวนี้ จัดราคาพิเศษไปนะครับผม สามพันแปดร้อย บาทนะครับผม ราคา สามพันแปดร้อย นะครับเป็นของแท้นะครับผมรับประกันของแท้นะครับ ที่ร้านการันตีให้นะครับผมของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับผมราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับ วันนี้มาราคาพิเศษนะครับผมราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นของนำเข้านะครับผมอาจจะเป็น หม้อแปลงไทยนะครับผมไม่ร้อนนะครับหม้อแปลงไม่ร้อน ตัวนี้หม้อแปลง หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับผม หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ หม้อแปลงใหญ่กว่าตัว ที่ติดตัวมิกมานะครับ เสียงดีใช้งานได้ปกตินะครับผม วันนี้ต่อผ่านตัว บี เอส เอส นะครับผม บี เอส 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 ดี เอส สามหนึ่งแปด นะครับผม เอส ดี เอส สามหนึ่งแปด นะครับ เป็นของ Made in อังกฤษนะครับผม Made in England นะครับเป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี่ทางนะเป็นสี่ทางโมโนนะครับ เป็นสี่ทางสเตอริโอนะครับโทษทีนะครับเป็นสี่ทางสเตอริโอนะครับผมสามทางสเตอริโอสองทางสเตอริโอนะครับผม เล่นได้ทั้งสองทางทั้งสามทางทั้งสี่ทางนะครับ ตัว บี เอส นะครับผมเล่นได้ทั้งสองทางสามทางและก็สี่ทางสเตอริโอนะครับผม ถ้า cross ปกติจะเป็น สามทางสเตอริโอนะครับผมสี่ทางจะเป็นโมโนนะครับตัวนี้เป็นสี่ทางสเตอริโอแยกซ้ายขวานะครับผมแยกซ้ายขวาสี่ทางแยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็สามทางแยกซ้ายขวานะครับผมสองทางแยกซ้ายขวานะครับ เป็นระบบสเตอริโอนะครับผม ตัวนี้ก็เสียงดีนะผมเห็น เจ้าดังนะเจ้าดังบ้านเรา ทำลอกแบบออกมานะครับผมหน้าคล้ายๆกันนะครับตัวนี้เป็นต้นฉบับนะตัวนี้เป็นต้นฉบับนะครับ บี เอส นะครับผม เอ ดี เอส สามหนึ่งแปดนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะต่อรองให้นะครับวันนี้ต่อรองให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีปรับความถี่ถึงหกปรับนะครับผมปรับความถี่นะครับ เพื่อความละเอียดของระบบเสียงนะครับผมปรับได้ละเอียดขึ้นนะครับ ราคาตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับเอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะครับผม ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับราคาพิเศษนะครับผม ปกติขายกันเป็นหมื่นนะครับรุ่นรุ่นใหญ่ของ บี เอส นะครับผม เสียงดีนะครับเสียงดีนะครับเป็นของ ของแท้เป็นฝาทองนะครับเป็นรุ่นฝาทองนะครับ ฝาจะเป็นสีทองทองนะครับผม ทีนี้ก็รับประกันของแท้นะครับรับประกันของแท้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังจะเป็น อาจจะมืดนิดนึงนะครับด้านหลังจะเป็นสีสีอินหก สี่ in นะครับผมสี่ in แปด out นะครับผมเข้าสี่ออกแปดนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นสี่ทางสเตอริโอนะครับผมจะมีออกถึงแปดช่องนะครับ ถ้าเราเล่นสองทางก็ จะมีไฟขึ้นนะครับผมไฟสีแดงๆนะครับถ้าเราเล่นสองทางก็เป็น โลนะครับผม เป็นกลางแหลมนะครับ ฝั่ง A ฝั่ง B ก็จะเป็นโลแล้วก็เป็นกลางแหลมนะครับผม ฝั่ง A เป็นโลเป็นกลางแหลมนะครับผมฝั่ง B ก็เป็นโลเป็นกลางแหลมนะครับ ถ้าเราเล่นเป็นระบบสองทางนะครับผมเดินดูด้านหลังนะครับ ถ้าเราปรับเป็นระบบสองทางนะครับผมก็จะมี มีวอลลุ่มด้านหลังนะครับผม มี สอง วาย นะครับผม สอง วาย High สอง วาย Mid นะครับผมแล้วก็ สอง วาย Low นะครับให้เราปรับมาที่ สอง วาย Mid นะครับผม สอง วาย เสียงกลางนะครับผม สอง วาย เสียงกลางนะครับ วันนี้อาจจะถ่ายคนเดียวนะครับอาจจะมี สั่นๆแล้วก็แสงสะท้อนนิดนึงนะครับ เป็น สอง วาย นะครับผม สอง วาย นะครับ ถ้าเราเป็นปรับเป็นสามทางแล้วก็หมุนหมุนนะครับผมหมุนมา หมุนมาเป็นสามทางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสามทางนะครับผมแต่ว่าการต่อใช้งานก็จะ ออกเป็นคู่นะครับออกเป็นคู่นะครับผมตัวนี้โลนะครับผมโลซ้ายขวานะครับ ถ้าเราเล่นเป็นระบบสามทางนะครับผมถ้าเล่นเป็นระบบสามทางนะครับ ก็จะเป็นโลนะครับผมโลซ้ายโลขวานะครับ แล้วก็กลางซ้ายกลางขวานะครับผมไล่มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็แหลมซ้ายแหลมขวานะครับผม ถ้าเราเล่นเป็นระบบสี่ทางนะครับผมถ้าเล่นเป็นระบบสี่ทางก็ ช่องสุดท้ายจะเป็นแหลมนะครับ ตัวนี้จะเป็น mid high นะครับผมเป็น mid high นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น mid low นะครับผมตัวนี้จะเป็น low นะครับ ถ้าเราเล่นเป็นระบบสี่ทางนะครับผม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเป็น low เป็น mid low เป็น mid high นะครับผมแล้วก็เป็น high นะครับ ถ้าเล่นเป็นระบบสี่ทางจะ เสียงจะละเอียดมากนะครับเสียงจะละเอียดมากนะครับแต่ก็จะปรับยากนิดนึงนะครับผม ถ้าเราเล่นเป็นสองทางก็หมุนมาสองทางนะครับผม หมุนมาสองทางนะครับ ก็จะมีทั้งสองทางติดแหลมแล้วก็สองทางติดกลางนะครับให้เลือกเป็นสองทางติดกลางนะครับผม ด้านล่างปุ่มด้านล่างจะมีปุ่ม โทษทีนะครับ ไปปิดโดนปุ่ม สวิตช์นะครับเดี๋ยวเปิดใหม่ครับ พอดีมือไปโดนเมื่อกี้นะครับผม จะมี อี คิว นะครับผมปุ่ม อี คิว นะครับ ถ้าเรากด อี คิว นะครับผมเสียงจะ เสียงจะใสขึ้นนะครับถ้าเรากด อี คิว นะครับ ถ้าเราไม่กดก็ก็เป็นเป็น เสียงธรรมดานะครับเสียงธรรมดาที่ออกมาจากบิ๊กนะครับ ถ้าเรากด อี คิว เข้าไปก็เสียงจะละเอียด ละเอียดขึ้นนะครับเสียงจะใสขึ้นนะครับ ก็จะอยู่คู่กันนะครับผมอยู่ตรงกันนะครับผม เป็น low เป็นกลางถ้าเล่นสามทางนะครับเป็น low เป็นกลางเป็นแหลมนะครับผม ถ้าเล่นสี่ทางก็เป็น low เป็น mid low เป็น mid high นะครับผมแล้วก็เป็น high นะครับ ตัวนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าละเอียดนะครับ ถ้าเล่นสองทางก็ เป็น low เป็นกลางแหลมนะครับผมแล้วก็เป็น low เป็นกลางแหลมนะครับให้ดูที่ไฟนะครับผมไฟไฟสีแดงขึ้นที่จุด จุดแถวแรกนะครับผมจะเป็นสองทางนะครับ เป็นสองทางนะผมเป็นสองทางนะครับ ถ้าเราปรับเป็นสามทางนะผมปรับเป็นสามทางนะครับ ถ้าปรับเป็นสามทางไฟก็จะขึ้นสามทางนะครับผมสามทางนะครับ ก็จะเป็น low เป็น กลางเป็นแหลมนะครับผม volume สุดท้ายไม่ต้องใช้นะครับเป็น low เป็นกลางเป็นแหลมนะครับผมเป็นซ้ายขวานะครับเป็นซ้ายขวานะครับเป็นซ้ายขวา low ซ้าย low ขวา low ซ้ายกลางซ้ายกลางขวานะครับผมแหลมซ้ายแหลมขวานะครับ ตัวความถี่ก็จะ ความถี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมฝั่งซ้าย low ฝั่งซ้าย low ฝั่งขวานะครับผมและแหลมฝั่งซ้ายแหลมฝั่งขวานะครับตัวสุดท้ายจะเป็นสี่ทางนะครับผมเป็นสี่ทางนะครับ ถ้าเราเล่นสองทางก็อยู่สองตัวนะครับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นสามทางนะครับเป็นสามทางนะครับ สังเกตไฟขึ้นสามทางนะครับผม เดี๋ยวจะไล่เสียงให้นะครับตัวนี้เป็นเป็น low นะครับเป็น low นะครับ นี่เป็นโลนะครับ ที่ร้านใช้เป็นตู้เสียงกลางนะทำเป็นโลนะเพราะว่าโล ยังไม่มีดอกนะผมตู้โลขายหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีโลนะครับก็เลยเอาตู้เสียงกลางมาทำเป็นโลแทนนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผม นี่เป็นโลนะครับผมโลซ้ายโลขวานะครับ ตัวนี้เป็นสามทางนะครับสามทางนะครับ สามทางให้ปรับตาม ตามไฟที่สองนะมันเป็นเป็นชั้นที่สอง ชั้นกลางนะครับผม ก็จะเขียนว่าโลนะครับผมโลกับโลนะครับโล L โล R นะครับผมแล้วก็กลาง L กลาง R สเก็ตตัวหนังสือตรงกลางนะครับผมตรงกลางถ้าไฟขึ้นถ้าไฟขึ้นตรงกลางนะครับผมก็ดูตัวหนังสือตรงกลางนะครับ mid mid แล้วก็ high high นะครับผม เดี๋ยวจะไล่ทีละเสียง ตัวนี้เป็นกลางนะครับตัวนี้เป็นกลางนะครับ เดี๋ยวจะลองแหลมให้นะครับ วันนี้ถ่ายถ่ายคนเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นแหลมนะครับวันนี้ถ่ายคนเดียวนะครับอาจจะ เหวี่ยงเวียงนิดนึงนะครับผมตัวนี้เป็นเป็นไฮนะครับเป็นไฮนะครับ แต่ถ้าสี่ทางไม่มีลำโพงนะครับผม เพราะว่าลำโพงเป็นลำโพงสองทางนะครับไล่ไปทีละช่องนะครับผม เดี๋ยวจะปรับไปที่สองทางเหมือนเดิมนะครับ มาที่สองทางนะครับให้สังเกตไฟนะครับไฟสองทางนะครับผมแล้วก็ไฟฝั่ง ตัววอลลุ่มนะครับผมจะขึ้นที่สองทางนะครับ ปรับเบสกลางแหลมนะครับเบสกลางแหลมเบสกลางแหลมนะครับ ตัวนี้เป็นสองทางหนึ่งสองทางฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ดูจากด้านหน้าเอานะครับผมเพราะว่าด้านด้านหลังกับด้านหน้าอาจจะมันจะตรงกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเดินไปด้านหลังเดี๋ยวจะงงๆนะครับผม วันนี้ใช้โทรศัพท์อัดนะครับผมอัดจากโทรศัพท์นะครับผม อาจจะ ดู เวียนหัวนิดนึงนะครับ <laughs> ถ่ายคนเดียวนะครับผมภายในสวยนะครับภายในสวยนะครับอะไรเดิมนะครับผม ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับผม ถ้า เข้าใจแล้วก็เล่นง่ายนะครับถ้าเข้าใจแล้วก็เล่นง่ายนะครับ สำหรับพี่เพื่อนๆที่หาคอร์สละเอียดละเอียดนะครับผมปรับเสียงละเอียดละเอียดนะครับผมเป็นของ Made in อังกฤษนะครับผมเป็นของอังกฤษแท้นะครับผมมาแปลงเดิมนะครับผมแปลงเดิมนะครับผม เป็นของอังกฤษแท้นะครับผมไฟสามารถปรับได้สอง step นะครับผม อาจจะมืดนิดนึงนะครับผมวันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ปรับได้สอง step นะครับผมสองร้อยยี่สิบโวลต์กับร้อยนะครับผมไฟร้อยโวลต์แล้วก็สองร้อยสิบโวลต์นะครับผมสามารถปรับได้นะครับ มี คิว อาร์ code ของ บริษัท พี เอส นะครับผมเป็นของ Made in อังกฤษแท้นะครับผมเป็นของอังกฤษเป็นรุ่นฝาทองนะครับผมเป็นรุ่นฝาทอง รุ่นฝาทองนี่โด่งดังมากนะครับ ปกติขายกันเป็นหมื่นนะครับราคา ปกติขายกันเป็นหมื่นนะครับผมราคามือสองนะครับตัวนี้ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ volume เดิมนะ volume เดิมนะครับ เป็น volume เดิมนะครับผม volume เดิม ไอ ซี เดิมนะครับผม ไอ ซี เดิม volume เดิมนะครับ ตัวนี้จูดจะลึกนะจูดจะลึกนะครับเพราะว่าเป็นระบบสี่ทางนะครับผมเป็นระบบสี่ทางนะครับความละเอียด สูงมากนะครับความละเอียดสูงมากนะครับเป็นของแบรนด์ดัง บี เอส เอส นะครับผม ของดีจากประเทศอังกฤษนะครับผม ตัวสองทางก็ยังอยู่นะครับตัวสองทางก็ยังอยู่นะครับ บี เอส เอส ตัวสองทาง บี เอส เอส S ดี เอส สามหกศูนย์นะครับผมตัวสองทางนะครับ ตัวนี้เอาเข้า rack เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับผม ตัวนี้เป็นของผมเองนะครับผมของผมเองนะครับจ่ายตังค์เจ้าของไปแล้วนะครับผม ซื้อมาแล้วนะครับซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัว บี เอส นะครับผมทั้งสองทางทั้ง สี่ทางนะครับผม ตัวสี่ทางก็เล่นได้ทั้งสองทางสามทางสี่ทางนะครับผมเล่นได้หมดนะครับผมแล้วแต่เราจะเลือกเล่นนะครับ ระบบเสียงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมของอังกฤษแท้นะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับผม บ้านเราก็เห็นเห็นแบรนด์ดังก๊อปอยู่นะครับ ทำเลียนแบบกันเหมือนเป๊ะนะครับผม ตัวนี้เป็นต้นฉบับนะครับผมต้นต้นตำรับนะครับ หรือว่าสนใจเป็นสองทางก็ได้นะครับเป็นสองทางก็ได้นะครับ ถ้าขายไม่ได้ก็จะเก็บไว้ใน rack นะไว้ spare นะครับ เผื่อตัวดิจิตอลมีปัญหาเราก็ใช้ตัวอนาล็อกได้นะครับผม เสียง หรือจะใช้เป็นตัวแท้ก็ได้นะครับผมเสียงไม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเสียงดีนะครับ เสียงดีกว่าดิจิตอลนะครับคอดิจิตอลจีนนะครับ เสียงดีกว่าแน่นอนนะครับผมไม่ต้องปรับยุ่งยากนะครับ ตัวไหนที่เหลือๆนะครับ <laughs> ตัวไหนที่เหลือๆก็จะเอาเข้า rack ไว้ใช้งานนะครับ ตัวไหนที่ ขายไม่ออกนะตอนนี้จองแล้วก็หลุดจองนะผมจองแล้วหลุดจองหลุดจองไปสองเจ้านะครับตัวคอร์สนะครับ อาจจะ ลังเลเรื่อง อนาล็อกกับดิจิตอลนะครับผมเพราะว่าราคา จะ ใกล้เคียงกับดิจิตอลนะครับผมแต่ว่าให้เลือกเล่นผมเลือกเล่นเป็นอนาล็อกนะครับผมดิจิตอลผมขายทิ้งหมดแล้วนะครับ แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบนะครับถ้าชอบดิจิตอลก็เล่นดิจิตอลนะครับผมชอบอนาล็อกก็เล่นอนาล็อกนะครับแนวเสียงคนละสไตล์คนละ คนละแนวนะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับผม ตัวเบต้าทีก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่นะครับผม เห็น พี่ๆ สมาชิกนะครับผมหลายท่านถามมานะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ขายนะครับตัวนี้ผมซื้อมามือหนึ่งนะครับผมซื้อมาลองนะครับ ซื้อมาลองตู้นะครับผมพอดีที่ร้านไม่มีคอร์สลองนะครับผมก็เลยซื้อตัว เบต้าทีมานะครับมาลองตู้นะครับผม ซื้อมาแกะกล่องมานะครับซื้อมาใหม่มือหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับยังไม่ได้ออกงานนะครับผมซื้อมาลองเฉยๆนะครับซื้อมาลอง test ตู้นะครับผม ตัวนี้ก็ถ้าจะเอาก็ขายไปในราคา พันเก้าร้อย นะราคา พันเก้าร้อย รับเอง พันแปดร้อย นะครับผมขายรวมส่ง พันเก้าร้อย นะครับเบต้าที ยังไม่ผ่าน สนามนะยังไม่ผ่านการออกงานมานะครับ ไว้ ลองแค่ในบ้านนะครับผมลองแค่ในบ้านนะครับ เป็นสองทางนะสองทางนะครับ สามทางสเตอริโอสองทางสเตอริโอนะครับผมสามทางโมโนนะครับ แยกซ้ายขวานะครับผมเบต้าทีก็เสียงใช้ได้นะครับเกรดเดียวกับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ราคาก็จะถูกกว่า ดี บี เอ็กซ์ เยอะนะครับผม ตัว Yamaha ราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับผม สามพันแปดร้อย นะครับผม สามพันแปดร้อย บาทนะครับผมราคานี้หาที่ไหนไม่ได้นะครับ เสียง ดีกว่าซื้อของก๊อปลอกเลียนแบบนะครับผม ต่อผ่านคอร์ส บี เอส นะครับผมต่อผ่านคอร์ส บี เอส นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับผม บี เอส ก็จะมีสี่ out สี่ in นะครับผมโทษทีนะครับ สี่ in นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแปด out นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ อยู่ด้านใต้นะครับผมแปด out นะครับ สี่ in แปด out นะครับผม ก็จะมาเข้าใช้เป็นระบบสองทางนะครับผมใช้เป็นระบบสองทางนะครับ สองทางนะครับผม บางท่านสงสัยนะครับว่าทำไมเปิดเปิดแต่เพลงพินนะครับผม เปิดเพลงอื่นไม่ได้นะครับติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลยเปิดเป็นซาวพินนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสภาพสภาพสวยนะครับ volume volume เดิมสไลด์เดิมนะครับ volume เดิมสไลด์เดิมนะครับ สภาพสวยเกรดดีนะครับเกรดดีนะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับผมรับประกันนะครับไม่มีข้อแคกนะครับ สไลด์ดีไม่มีข้อแคกนะครับผม แต่ว่าซื้อไปต้องหมั่นใช้งานนะครับผมอาทิตย์หนึ่งก็ เปิดสักครั้งสองครั้งนะครับผมอย่าซื้อไปเก็บนานนะครับ สินค้าสินค้ามือสองหรือของใหม่เป็นเหมือนกันหมดนะครับผมซื้อไปต้องหมั่นใช้งานนะครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ต้องหมั่นใช้งานนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นของมือสองหรือว่าของใหม่แกะกล่องนะครับผมถ้าเราซื้อไปเก็บนานๆนะครับมีปัญหาเหมือนกันนะครับผมมีปัญหาเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อาทิตย์หนึ่งก็เปิดสักครั้งสองครั้งนะครับผมถ้ายังไม่ได้เปิดเลยก็เปิดสักครั้งนะครับผมอาทิตย์ละครั้งนะครับเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็เปิด เอามาเปิดฟังเพลงนะครับผมเปิด ใช้งานบ่อยๆนะครับ จะได้มีไฟเลี้ยงระบบนะครับผมจะได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเก็บไว้นานๆนะครับผมเป็น สี่ห้า เดือนเป็นปีนะครับผมเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับสไลด์จะเริ่มแข็งนะครับผมวอลลุ่มสไลด์จะเริ่ม เริ่ม เป็นสนิมนะครับผมเป็นสนิมไฟไม่ได้เลี้ยงนะครับไม่ได้เลี้ยงระบบนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องหมั่นใช้งานนะครับ ซื้อแปรงไว้สักอันนะครับผมซื้อแปรงไว้สักอันนะครับ แปรงขนยาวๆนะผมไว้ปัดนะครับ วิธีปัดสไลด์ก็ให้ปัดขึ้นปัดลงนะครับผมอย่าปัดซ้ายขวานะครับถ้าปัดซ้ายขวาฝุ่นจะเข้าสไลด์นะครับผมให้ปัดขึ้นปัดลงนะครับ ราคา หกพันห้าร้อย นะครับผมราคา หกพันห้าร้อย นะครับ ตัวสี่ทาง หกพันห้าร้อย นะครับ เอส ดี เอส หนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งแปด นะครับ S เอฟ ดี เอส สามหนึ่งแปด นะครับผมราคา หกพันห้าร้อย นะครับหรือว่าจะเอาเป็น เอฟ ดี เอส สามหกศูนย์ ก็ราคาเดียวกันนะครับราคาเดียวกันนะครับ ตัว ตัวสามหกศูนย์จะเป็นสองทางนะผมเป็นสองทางนะครับ แต่ว่าตัว ตัวสามหนึ่งแปดจะเป็นสี่ทางนะครับผมแต่ว่าก็สามารถเล่นเป็นสองทางได้นะครับ เป็นสองทางสามทางสี่ทางนะครับผมเป็นสเตอริโอสามทางสี่ทางนะครับ สองทางก็ได้นะครับตัวนี้ ลูกเล่นเยอะนะครับผม เล่นได้หลายแบบนะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีถลอกมีสนิมบ้างนะครับ ซื้อใหม่ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลักแสนนะครับผมแบรนด์ของประเทศอังกฤษนะครับ สมัยที่ยังไม่มีดิจิตอลก็ยกให้เขาเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็มีดิจิตอลเข้ามาก็ ราคาเดี๋ยวนี้ก็ถูกลงเยอะนะครับผมราคาจับต้องได้นะครับ แต่ว่าน้ำเสียงก็ยังคุณภาพอยู่นะครับผมยังคุณภาพนะครับอะไรนี่ใช้ได้เป็นร้อยปีนะครับผม อะไร อะไร ไอ ซี สมัยก่อนนะครับผม เกรดดีมากนะครับผมเกรดดีมากนะครับ volume นะครับ volume สไลด์นะครับ สมัยก่อนจะ เกรดดีมากนะครับผมใช้เป็น สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับเป็นร้อยปีก็ไม่พังนะครับผมถ้า ถ้าไม่โดนน้ำไม่โดน ถ้าใช้ถูกประเภทนะครับผมถ้าใช้ถูกหลักนะครับไม่โดนน้ำนะครับผมแล้วก็ไม่มีไม่ไม่มีไฟรั่วเข้าไปนะครับ ทนมากนะครับทนมากนะครับ ตัวแม็กกี้นะครับตัวแม็กกี้ หนึ่งหกศูนย์สี่นะครับตัวแม็กกี้หนึ่งหกศูนย์สี่ของ ตัวนี้เป็นของ Made in ยู เอส เอ นะครับเป็นของอเมริกานะครับ ตัวนี้เจ้าของลดราคามานะครับผมไปมาอยู่นานแล้วนะครับ ตัวที่มีรูด้านใต้นะครับรูด้านใต้ซ้ายขวานะครับ แต่ละแต่ว่าเวลาเราเข้า rack นะซื้อ ซื้อหูมาใส่เข้า rack ก็จะปิดนะครับปิดรูนะครับจะมองไม่เห็นรูนะครับผม ถ้าเราใส่ rack นะครับผมซื้อ ซื้อหูมาใส่นะครับก็ได้นะครับซื้อหูมาใส่ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นสิบหกช่องโมโนเต็มนะครับผมเล่นสดได้สบายๆนะครับเล่นสดมินิได้สบายๆนะครับ สิบหกช่องโมโนเต็มนะครับสิบหกช่องไมค์นะครับผม มีซีออกนะครับผมมีซีออกนะครับ เสียงแม็กกี้ก็เสียงหนาดีนะครับผมเสียงหนาธรรมชาตินะครับผม สไตล์แม็กกี้นะครับอะไรเดิมนะครับผม volume เดิมสไลด์เดิมนะครับ ตัวนี้ไม่มีข้อแคกนะไม่มีข้อแคกเสียงดีมากนะครับผม ติที่เดียวก็คือมีรูนะมีรูด้านใต้นะครับ ตัวนี้เจ้าของลดราคามานะ แปดพันสามร้อย บาทนะครับผม แปดพันสามร้อย บาทนะครับราคานี้ซื้อได้นะครับผมราคานี้ซื้อได้นะครับเราซื้อเอาเสียงนะครับผมไม่ได้ซื้อเอา เอา รูปลักษณ์ภายนอกนะครับผม เสียงสุดยอดนะครับเสียงสุดยอดนะครับอะไรดีนะครับอะไรดีรับประกันอะไรดีนะครับผม volume แน่นนะครับผม volume แน่นสไลด์ volume volume สไลด์แน่นนะครับผม ใช้งานได้อีกนานนะไม่มีข้อแคกนะไม่มีข้อแคกนะครับผม ตัวนี้ test ให้เรียบร้อยนะครับผมไม่มีข้อแคกนะรับประกันไม่มีข้อแคกนะครับผมทั้งตัวยามาฮ่าทั้งตัวแม็กกี้นะครับผมแม็กกี้ราคา แปดพันสามร้อย นะครับผมราคา แปดพันสามร้อย เป็นราคารวมส่งนะครับ ถ้ารับเองก็ลดได้นิดหน่อยนะครับผมลดได้นิดหน่อยนะครับ ตัวยามาฮ่าลดไม่ได้แล้วนะครับผมราคาลดให้สุดๆแล้วนะครับ สามพันแปดร้อย บาทนะครับของแท้ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมหกช่องไมค์นะครับหกช่องโมโนนะครับ ราคาถูกสุดๆนะครับผมราคายิ่งกว่าของลอกเลียนแบบนะครับผมถูกกว่าของก๊อปอีกนะครับ สามพันแปดร้อย บาท หาเอฟเฟกต์ดีๆมาพ่วงใส่สุดยอดนะครับผมไว้เปิดเพลงเปิดคาราโอเกะ ที่ไม่ใหญ่มากนะครับผมไม่ใหญ่มากนะครับ สบายนะครับสบายเสียงเสียงดีนะครับเสียงนี้ตัวนี้ผมยังชอบอยู่นะครับ ว่าจะเก็บไว้ใช้นะครับพอดีมีตัว Soundcraft นะครับเป็นตัว <laughs> ตัวดิจิตอลนะครับพอดีติดมืออยู่นะครับ เดี๋ยวขอนั่งแป๊บหนึ่งนะครับผมมี Soundcraft ติดมืออยู่นะครับผมก็เลย ต้องปล่อยตัวหนึ่งนะครับผมปล่อยตัวหนึ่งแล้วก็เก็บตัว Soundcraft ไว้นะครับ พอดี ตัวนี้ก็หลุดจองหลายรอบนะครับก็เลยเอาไว้ใช้ดีกว่านะครับเอาไว้ใช้ดีกว่านะครับ ปล่อยยามาฮ่าดีกว่ายามาฮ่าถูกกว่านะครับผมก็เลยปล่อยยามาฮ่านะครับ ตัวนี้ราคาจะแพงนิดนึงนะครับผมก็เลย อาจจะไปยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นของแท้นะเป็นของแท้นะครับ ตัว Soundcraft ยู ไอ สิบหก ก็จะมีของก๊อปนะครับผมเวลาเราซื้อของก็ ดูดีๆนะครับผมเลือกดูดีๆนะครับมีของแท้ของก๊อปนะครับผมรุ่นนี้นะครับ ที่ร้านเคยเจอของก๊อปมา สองสามตัวแล้วนะครับผมของก๊อปนะครับ ใช้ไปเดียวพังนะครับผมใช้ไปเดียวพังนะครับตัวของก๊อปนะครับตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ขายไม่ได้ก็เก็บไว้ใช้นะครับผมพอดี มี พี่ๆสมาชิกนะครับผมมาขอหาเครื่องมาหาเครื่องนะครับพอดี ไม่มีเครื่องจะให้นะครับพอดีขายหมดนะครับไม่มีเครื่องออกงานนะครับผม เพื่อนๆมาหาเครื่องก็ไม่มีเครื่องจะออกนะครับ ก็เลยต้องสร้างไว้ใหม่นะครับสร้างไว้ใหม่นะครับ ก็หาของที่เหลือนะครับของที่เหลือที่ ยังขายไม่ได้นะครับเอามาจัดเซตไว้นะครับไว้รับงานเล็กๆนะครับไว้รับงานเล็กๆนะครับ ดีกว่าที่ลูกค้ามาหาเครื่องแล้วไม่มีเครื่องออกนะครับผมคอยเก็บไว้ใช้เก็บไว้ออกงานนะครับผม แต่ว่าใครจะจะซื้อก็ขายนะครับแต่ใครจะซื้อก็ขายนะครับ เบต้าที่ พันแปด รับเอง พันแปด นะครับผมรวมส่ง พันเก้าร้อย นะครับ ตัว แม็กกี้นะครับรับเอง แปดพัน บาทนะครับผมรวมส่ง แปดพันสามร้อย นะครับผมตัวยามาฮ่า สามพันแปดร้อย นะครับผมรับเองก็ สามพันแปดร้อย นะครับผมเพราะว่า สุดๆแล้วนะครับผม ถูกสุดๆแล้วนะครับรับเอง สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมรวมส่ง สามพันแปดร้อย นะครับ ตัว คอร์สนะครับผมตัวคอร์สราคา หกพันห้าร้อย นะครับผมรับเอง หกพันสามร้อย นะครับผมตัวคอร์สนะครับผมของ บี เอส เอส นะครับ Made in อังกฤษใช้ได้ปกตินะครับผมตัวนี้เปิดไส้ให้ชมนะครับผมเปิดไส้ให้ชมนะครับ ไส้แน่นนะครับผมไส้สวยมากนะครับเผื่อพี่เพื่อนๆหาซื้อ ไว้ใช้งานนะครับผมเป็นระบบสี่ทางนะครับ สามทางสี่ทาง สองทางสามทางสี่ทางนะครับผม ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ